มาดูกันค่ะว่าการใช้ชีวิตดุจดั่งเจ้าหญิงของหญิงออนวันแรกคืออะไร ก็คือการปรนเปรอตัวเองขั้นสุดค่ะ ตื่นนอนหญิงออนก็จะเอามือวางที่หน้าอกและถามเขาว่า เจ้าหญิงวันนี้เธออยากกินอะไร เธออยากทำอะไร เธออยากไปเที่ยวไหน ทั้งวันน่ะให้ถามคำถามคำนี้นะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราได้คำตอบแล้ว เราก็สนองนีดเขาเลยค่ะปรนเปรอเขาขั้นสุดไร้กังวลเลยนะ ไม่ต้องกังวลอะไรคือปรนเปรอให้เต็มที่ไปเลย สมมติว่ามีใครโทรเข้ามาใช่ไหม สมมติเพื่อนชวนไปเที่ยวเนาะแต่เราไม่อยากไปอ่ะเราก็ปฏิเสธเขาด้วยความรักและเมตตานะ บอกว่าวันนี้ฉันไม่ไปนะเพื่อนฉันต้องการปรนเปรอฉันขั้นสุดเลยวันนี้ฉันไม่ไปฉันรักแก เราก็พูดแบบนี้ไปเนาะแล้วก็พอเราปรนเปรอทั้งวันให้เต็มที่ให้สุดเลยนะเราก็ตราตรึงซาบซึ้งขอบคุณแล้วเราก็ตรึงอยู่กับความรู้สึกดีๆเหล่านั้น ให้มันตรึงเลยนะอุ้ยฉันซาบซึ้งขอบคุณมากแล้วก็พอมันตึงตึงตึงอยู่กับความรู้สึกเนี้ยเพราะว่าสิ่งเนี้ยที่เราได้ทำอ่ะมันคือสิ่งที่เราอ่ะได้ดั่งใจถูกไหมที่เราทำแล้วอ่ะบอกตัวเองเลยนะว่านี่แหละคือชีวิตเจ้าหญิงของฉันได้เริ่มต้นแล้ววันแรกโคตรรู้สึกดีมีความสุขแล้วทุกคนอยากใช้ชีวิตเจ้าหญิงแบบไหนอยากทำอะไรทำเลยนะเริ่มต้นทำเลยเพคะ